ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
พี่สาวท่านลุงชนะอีกแล้ว เย่เหยียนตะโกนตื่นเต้นขณะกอดพี่สาวของนางด้วยผิวขาวอมชมพูสดใส เย่กู่หยานก็ยินดีเช่นกันตราบใดที่ชิงสุยยังรอดชีวิตย่อมไม่เป็นอะไร นางคาดหวังไว้กับชิงสุยมากยิ่ง หากชิงสุยตายลงที่นี่ตอนนี้นางย่อมรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าว มันเกิดขึ้นเมื่อนางรู้ถึงเหตุผลที่เขามาที่มหาทวีปดารานพาลัย เพื่อที่จะทำลายล้างพระราชวังบูรพาตระกูลที่ทรงอำนาจและแข็งแกร่งที่สุดในหมู่ตระกูลขุนนางชั้นสูง ท่านบรรพบุรุษสัตว์อสูรของเขาแข็งแกร่งอย่างยิ่ง ให้ข้าออกไปรับมือกับเจ้าเด็กนั่นเอง ปู่ของตงกงไม่ซุน ตงกงเหนียนหยุนบอกต่อบรรพบุรุษแห่งพระราชวังบูรพาและขอไปยังลานประลองในรอบนี้เอง สวมชุดเกราะมังกรหยกของเจ้าซะ สัตว์อสูรแห่งพิษย่อมไม่อาจทำอะไรเจ้าได้มากนักหากสวมมันไปซะ บรรพบุรุษของพระราชวังบูรพาเล่าอย่างใจเย็น ขอรับท่านปู่ ตอนนี้ตงกงเหนียนหยุนเรียกบรรพบุรุษว่าปู่ของเขา บรรพบุรุษเปลี่ยนที่นั่งและพูดว่า พาคงซิงและคนอื่นๆไปกับเจ้าด้วย ตงกง เหนียนหยุนก้มศีรษะลงหนึ่งครั้งและพาอีกสี่คนไปยังลานประลองจากนั้นเขาก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อเผชิญหน้ากับชิงสุย ฮ่าฮ่าพวกเจ้าเห็นหรือไม่ นี่เป็นครั้งที่3แล้วที่พระราชวังบูรพาส่งคนของพวกเขาออกมา พวกเขาเสียคนถึง10คนไปในการประลองแล้วตอนนี้ตงกง เหนียนหยุนยังคงส่งออกมาเพื่อประลองกับชิงสุยนี่ย่อมถึงคราวที่เจ้าหนุ่มนั่นจะเจอเรื่องเลวร้ายเสียแล้ว ผู้ชมคนหนึ่งกล่าวขึ้นมาเขาดูเป็นห่วงชีวิตของชิงสุย เฮ้เฮ้ คนมากมายบอกว่าเจ้าหนุ่มนั่นคงไม่อาจรอดได้ตั้งแต่รอบแรกแต่เขาก็ชนะเรื่อยมาและไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลยจริงหรือไป แต่ของพระราชวังบูรพานั้นตายหมดทุกคน ชายอีกคนกล่าวออกมาอย่างรวดเร็วเขาเชื่อว่าชิงสุยจะสามารถจัดการคนของพระราชวังบูรพาได้อย่างง่ายดาย ตงกงเหนียนหยุนไม่ใช่คนทั่วๆไปเขาเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดหนึ่งใน5คนของพระราชวังบูรพามันย่อมยากยิ่งสำหรับชิงสุยที่จะชนะในตอนนี้ ชายก่อนหน้านี้เพิ่มขึ้นมาเขาไม่เคยเชื่อว่าชิงสุยจะชนะในสองรอบแรก ชุดเกราะมังกรหยกงั้นหรือ ใครบางคนร้องออกมาอย่างตกตะลึง นั่นคือชุดเกราะมังกรหยกรองเท้ามังกรหยกดาบมังกรหยกและมีดสั้นมังกรหยกอีกกสี่เล่มว่ากันว่าชุดเกราะนั่นทรงพลังยิ่งทั้งในด้านพลังโจมตีและพลังป้องกันแต่ข้าก็ไม่รู้รายละเอียดมากนัก ชายอีกคนอธิบายถึงชุดเกราะนั่นข้ายังคงคิดว่าเจ้าหนุ่มนั่นต้องไม่แพ้ง่ายๆเขาน่าอัศจรรย์มากยิ่งนักซึ่งทำให้ผู้คนต้องการให้เขาชนะสงครามนี้อย่างยิ่งชายก่อนหน้านี้ที่ชื่นชมชิงสุยกล่าวออกมา จากนั้นเขาก็เงยขึ้นไปบนฟ้าเพราะการต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้นชิงสุยรีบเรียกวิหกเพลิงออกมาและจากนั้นก็เรียกราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิและผีเสื้อทองเงิน ทุกๆคนสับสนไปกับการกระทำของชิงสุยสัตว์อสูรที่เขาเรียกออกมาในการต่อสู้ก่อนหน้านี้ก็ทำให้พวกเขาคิดว่าชิงสุยมีความแข็งแกร่งเพียงเท่านั้น อย่างไรก็ตามด้วยสัตว์อสูรมากมายที่ปรากฏออกมาเพิ่มทุกๆคนก็เริ่มประหลาดใจว่าเขามีความแข็งแกร่งเพียงใดกัน ตงกงเหนียนหยุนก็ประหลาดใจเมื่อเขามองไปยังสัตว์อสูรรอบๆชิงสุย เขาย่นหน้าผากและขมวดคิ้ว โดยปกติถ้าเป็นคนอื่นที่เรียกสัตว์อสูรที่อยู่ในระดับพลังปราณนักบุญพิโรธออกมาเขาย่อมจะไม่ต้องกังวลอะไรมากอย่างไรก็ตามมันแตกต่างกันหากเป็นชิงสุยเพราะความสามารถทั้งหมดนี้ของเขาทั้งที่อายุยังน้อย ชิงสุยยังคงเงียบขณะที่เขาเปลี่ยนไปใช้โล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์และกระบี่ดารายุคคาดของเขา การเปลี่ยนไปใช้โล่สำหรับกระบี่ทำให้หลายคนตะโกนด้วยความตกใจเนื่องจากใช้กระบี่พร้อมกับค้อนเป็นเรื่องแปลกสำหรับผู้ฝึกตน ผู้ฝึกตนย่อมไม่ใช่ช่างตีเหล็กที่จะสร้างอาวุธต่างๆได้ด้วยค้อน แม้ว่าหากเขาจะเป็นช่างตีเหล็กจริงๆก็ย่อมไม่มีใครเชื่อเขาเพราะที่พวกเขาเห็นคือเขาเป็นผู้ฝึกตนที่ทรงพลังเจ้าสังหารพวกเขาอย่างนั้นหรือชายชราถามขึ้นหลังจากมองอย่างเย็นชาไปที่ชิงสุย เมื่อชิงสุยประลองกับตงกงไท่ชิงครั้งสุดท้ายเมื่อวานชายชราผู้นี้ก็จับตามองการประลองในวันนี้อยู่เสมออย่างไรก็ตามในตอนนี้เขากำลังต้องประลองกับชิงสุย แม้ว่าชายชราไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะต้องออกมาประลองกับเด็กหนุ่มผู้นี้ในวันนี้ใครหรือโอ้ท่านหมายถึงตงกงไม่ซูนและคนของเขาอย่างนั้นหรือชิงสุยยิ้มไปยังชายชราข้าเคยโง่งมมาตลอดก่อนหน้านี้ ข้าควรจะจัดการเจ้าถี่นั่นในตอนนั้นเพราะเจ้าพระราชวังบูรพาของเราจึงต้องสูญเสียพลังไปมากมายตงกงเหนียนหยุนกล่าวขณะที่เขากัดฟันตงกง ไม่ซุนมาซุ่มโจมตีข้าในยามค่ำคืนหลังจากที่ข้าได้ท้าทายพระราชวังบูรพาเรื่องการประลองแห่งชีวิตและความตายครั้งสุดท้ายไปแล้วโชคดีที่ข้าพบพวกเขาทันเวลา เขาได้ทิ้งศักดิ์ศรีของพระราชวังบูรพาและท้ายที่สุดเขาได้ตายไปแล้ว ชิงสุยกล่าวอย่างไม่แยแสเรื่องการตายของตงกง ไม่ซุน เจ้าเด็กน้อยเป็นความโง่เขลาของข้าเองที่ปล่อยเจ้าไปในตอนนั้น ข้าต้องสังหารเจ้าให้ได้ในวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เจ้าและสัตว์อสูรของเจ้าย่อมต้องหายไปจากสายตาข้า ตงกงเหนียนหยุนพูดด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความอาลัยและความเกลียดชัง สีหน้าที่เย็นชาของเขาเปลี่ยนไปแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ท่านไม่ต้องกล่าวเช่นนี้วันนี้เป็นวันที่ดียิ่งข้าจะส่งท่านไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของนรก ชิงสุยแกว่งไหวกระบี่ดารายุคคาดบนมือขวาของเขาขณะที่อีกมือหนึ่งถือเทพอัศนีแล้วเราจะได้เห็นดีกันชายชราพุ่งไปยังชิงสุยทันทีที่กล่าวจบเครื่องรางแห่งสวรรค์วชิรสยบอสูรเนตรทองคำสะกดปราณปราณจักรพรรดิ เหล็กในพิษสังหารชิงสุยตระหนักว่าไม่มีเคล็ดวิชาใดที่ทำให้ศัตรูของเขาอ่อนแอลงได้ ในเวลาเดียวกันผีเสื้อทองเงินบินรอบๆชิงสุยขณะที่เขายืนบนหลังของคชสารวิเชียรไพบูลย์และคิดหาวิธีต่างๆที่จะต่อกรกับตงกง เหนียนหยุนก้าวพสุธาเอราวัณทุกๆสิ่งย่อมกลายเป็นเถ้าถ่านเมื่อเผชิญหน้ากับพลังเช่นนี้ แม้แต่ชายชราเช่นตงกงเหนียนหยุนก็ต้องหลบหลีกการกระทืบครั้งนี้อย่างรวดเร็วเพราะไม่อยากให้ตัวเองแบนราบไปกับพื้น แม้ว่าเขาจะรับพลังจากการกระทืบครั้งนี้ได้เขาย่อมไม่ยอมที่จะเอาตัวเองไปเสี่ยง ชายชราคนอื่นๆก็ลืมหลบโดยไม่ต้องคิดการได้ดูการประลองในสองรอบแรกพวกเขาพยายามที่จะร่วมมือกัน วิหกเพลิงกู่ร้องอยู่เหนือชิงสุยขณะที่พ่นเปลวเพลิงสีดำไปยังศัตรูตลอดเวลาข้าแง่ชิงสุยคือคชสารวิเชียรไพบูลย์ของเขาและทางด้านซ้ายของเขาคือผีเสื้อทองเงิน ราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิบินอยู่ทางด้านขวาของเขาขณะที่พังพรหมื่นพิษยืนอยู่บนไหล่ของเขา การที่เรียกพวกมันออกมาในการประลองทำให้ชิงสุยรับมือง่ายยิ่งขึ้นแต่พวกมันก็ทมโห่ทุกๆคนรับรู้ว่าชิงสุยเป็นผู้ฝึกสัตว์อสูรที่ทรงพลังคนหนึ่ง ไม่เพียงแต่เขาสามารถฝึกสัตว์อสูรทั่วๆไปได้แต่เขาสามารถฝึกสัตว์อสูรแห่งพิษได้เช่นกันดูเหมือนข้าต้องใช้อาวุธลับของข้าเพื่อโจมตีพวกเขาชิงสุยคิดขณะที่ใช้โลหะเยือกแข็งเหมันของเขาอีกครั้ง จากนั้นเขาก็สั่งให้คชสารวิเชียรไพบูลย์ใช้วชิระลี้ภัยเพื่อหนีห่างจากชายชราอย่างรวดเร็วโลหะเยือกแข็งเหมันสองชิ้นถูกปาออกไปในทันทีความเร็วของโลหะเยือกแข็งเหมันมากยิ่งกว่าก่อนหน้านี้ ในตอนนี้เมื่อโลหะเยือกแข็งเหมันถูกปาออกไปชิงสุยก็กินผลเสริมความว่องไวและยาเม็ดพายุคลั่งหลังจากนั้นเขารีบวิ่งไปหาชายชราด้วยความรวดเร็ว ชายชราผู้โชคร้ายคนหนึ่งศีรษะของเขาระเบิดเพราะโลหะเยือกแข็งเหมันและตายไปในทันทีผู้นำของเหล่าชายชราผู้นี้พุ่งตัวไปทางซ้ายขณะที่อีก3คนที่เหลือฉีกออกไปทางขวาเมื่อเขาเปิดตาขึ้นดวงตาของเขาสว่างขึ้น จากนั้นเขารีบพุ่งไปยังทางของชายชราทั้ง3คนอยู่ชุดเกราะสัตดาราเคล็ดกระบี่ผสานสี่ท่วงท่าพังพรหมื่นพิษกระโดออกจากไหล่ของชิงสุยและพุ่งไปโจมตีชายชราคนหนึ่งใน3คนในขณะเดียวกันปีกของผีเสื้อทองเงินเริ่มมีแสงเปล่งประกายทำให้ความเร็วของชายชราลดลงไปมากยิ่งแทนที่จะกลายเป็นหินเนื่องจากความแข็งแกร่งของพวกเขา เมื่อความเร็วของพวกเขาลดลงต่อหน้าพังพรหมื่นพิษย่อมมีเพียงสิ่งเดียวที่รอคอยพวกเขาอยู่ความตายชิงสุยอาศัยความสามารถของชุดเกราะสัตดาราของเขาใช้ร่วมกันนาทีวิจิตรและจัดการอีก2คนไปอย่างรวดเร็ว ในระหว่างสังหารชายชราทั้งสองคนเขาได้ระบาดแผลเล็กน้อยแต่ไม่ได้ส่งผลต่อการต่อสู้ของเขา เขาย่อมไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่าเขาสามารถใช้ดอกบัวพุทธองค์ทองคำเพื่อรักษาภายหลัง พังพรหมื่นพิษได้สังหารชายชราไปคนหนึ่งด้วยเหตุนี้ชายชราทั้งสี่คนจึงตายลงไปในพริบตาเหลือเพียงคนเดียวในรอบนี้คือชายชราสวมเกราะและกวัดแกว่งดาบที่ดูเหมือนจะทำจากหยกสีขาวตรงกง เหนียนหยุนไม่คาดคิดว่าคนของเขาจะตายไปอย่างรวดเร็วเพียงนี้ชิงสุยไม่อยากจะเสียเวลาเพราะผลของชุดเกราะสัตดาราอยู่เพียง1 ชั่วโมงเท่านั้น คนอีกครึ่งหนึ่งของพระราชวังบุรพายังมีชีวิตอยู่ดังนั้นเขาต้องการใช้ผลของมันให้คุ้มค่าที่สุดมังกรหยกฟาดฟันเมื่อตงกงเหนียนหยุนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนของเขาสีหน้าของเขาก็โกรธเคืองขึ้นในทันที ดาบยาวของเขาฟาดฟันปราณกระบี่ผ่านอากาศมายังชิงสุยราวกับว่ามังกรขนาดมหึมากำลังอ้าปากและง้างกรงเล็บตรงมายังเขาตงกง เหนียนหยุนรอจนกระทั่งแรงกดดันของปราณกระบี่เข้าใกล้ชิงสุยมายิ่งและรีบปล่อยปราณกระบี่ออกไปโจมตีอีกขณะที่เขาพุ่งออกไปโจมตีพร้อมกับดาบมังกรหยกในมือของเขาชุดเกราะมังกรหยก ชิงสุยตื่นตัวเมื่อเขาเห็นตงกงเหนียนหยุนพุ่งมายังเขาไม่เพียงแต่เขาสวมชุดเกราะที่ดูทรงพลังยิ่งเขายังใช้ดาบสีขาวที่ดูน่าเกรงขามเขาดูเหมือนจะมีพลังที่ใกล้เคียงกับ6ดารา ชิงสุยเชื่อว่าเขาสามารถต่อกรกับพลังโจมตีของตงกงเหนียนหยุนได้ด้วยพลังป้องกันระดับ7ดาราของเขาชิงสุยมีพลังโจมตีที่ใกล้เคียงกันระดับ3ดาราขณะที่เขาใช้กระบี่ดารายุคคาดและเทพอัศนี เขามีพลังป้องกันมากกว่าพลังโจมตีถึง3ดาราและยิ่งกว่านั้นด้วยชุดเกราะสัตตดาราที่เขาสวมพลังของเขาได้เพิ่มมากถึง7ดาราด้วยเหตุนี้เขาจึงสามารถต่อสู้กับชายชราคนก่อนๆได้ในระยะใกล้ เขาข่มโจมตีออกไปอย่างบ้าคลั่งได้ตลอดเวลาตราบใดที่ร่างสำคัญของร่างกายของเขายังไม่ถูกโจมตี อย่างไรก็ตามชายชราตรงหน้าเขานั้นแตกต่างจากสี่คนก่อนหน้านี้พลังโจมตีของตงกงเหนียนหยุนนั้นมากกว่าเขาถึง2เท่า หากส่วนสำคัญของชิงสุยโดนโจมตีในขณะที่เขาไม่ได้ระมัดระวังชีวิตของเขาย่อมมาตกอยู่ในอันตราย ยิ่งไปกว่านั้นพลังโจมตีของเขาย่อมไม่ใช่สิ่งที่มีผลต่อชายชรามากพอดังนั้นทางเลือกเดียวของเขาคือการสร้างความเสียหายให้แก่ชายชราด้วยอาวุธลับของเขาหรือเคล็ดวิชาเปลวเพลิงขั้นแรกเริ่มวิหกเพลิง ผีเสื้อทองเงินและราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิถูกชิงสุยเรียกกลับไปทันทีที่ปราณกระบี่ถูกปลดปล่อยออกมาจากตงกงเหนียนหยุนสัตว์อสูรทั้งสี่ตัวย่อมไม่อาจต้านทานได้เมื่อมันต้องเผชิญกับปราณกระบี่ที่ทรงพลังมากมาย สิ่งที่สามารถทนต่อพลังที่น่ากลัวของปราณกระบี่ได้มีเพียงคชสารวิเชียรไพบูลย์และเขาทักษะคนช้างรวมเป็นหนึ่งได้ใช้ไปแล้วซึ่งทำให้พลังป้องกันของพวกเขามากยิ่งกว่า7ดาราแม้เพียงเล็กน้อย ชิงสุยสามารถรับการโจมตีของชายชราได้แต่เขาก็กระเด็นออกไปอย่างรุนแรงตงกงเหนียนหยุนโจมตีต่อทันทีด้วยความเร็วที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าชิงสุย ยิ่งไปกว่านั้นชิงสุยถูกผลักกระเด็นไปตลอดเวลาเมื่อเขาป้องกันการโจมตีของชายชราหากพลังป้องกันของชิงสุยไม่ได้มากเพียงนี้เขาย่อมตายไปตั้งแต่แรกการแกว่งไหวของดาบมังกรหยกขนาดใหญ่โดดเด่นยิ่งนักในตอนนี้ ชิงสุยไม่อาจที่จะหยุดป้องกันได้ มิฉะนั้นเขาย่อมกลายเป็นศพทันทีหากดาบนั่นโจมตีโดนจุดสำคัญของเขา ชิงสุยไม่กล้าปล่อยให้พังพรหมื่นพิษของเขาต่อสู้กับชายชราเพียงตัวเดียว เพราะดาบของตงกงเหนียนหยุนนั้นอันตรายยิ่งมันย่อมเสี่ยงยิ่งเมื่อเผชิญหน้ากับดาบนี่ ประกายแสงวชิระเครื่องรางพิทักษ์กายา เคล็ดวิชาล่าสังหารเมื่อชิงสุยใช้เคล็ดวิชาต่างๆดูเหมือนจะด้อยกว่าในยามปกติก้าวพสุธาเอราวัณสามารถทำให้ชายชราปั่นป่วนได้เพียงเล็กน้อยแต่ตงกง เหนียนหยุนไม่ใช่คนที่จะยืนนิ่งๆและปล่อยให้ช้างเหยียบย่ำร่างกายของเขา เวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆและชิงสุยรู้ว่าเขาไม่อาจปล่อยให้เสียเวลาไปมากกว่านี้มิฉะนั้นผลของชุดเกราะสัตตดาราย่อมลดลงไปหลังจากเวลา1 ชั่วโมงผ่านไปเมื่อถึงเงวอลออานั้นศัตรูย่อมโจมตีเขาได้รุนแรงยิ่งขึ้นและอาจจะสังหารเขาได้เลย ตงกงเหนียนหยุนเริ่มโจมตีอีกครั้งด้วยการปลดปล่อยพลังจากดาบของเขา ทันใดนั้นชิงสุยหันกลับไปเผชิญหน้ากับชายชราแทนที่จะวิ่งหนีไป เขาไม่แม้แต่ป้องกันการโจมตีที่เข้ามาและปล่อยให้ดาบหยกนี้เข้าใกล้ร่างกายของเขา พยัคฆ์จับเหยื่อ นี่คือหนึ่งในรูปแบบพยัคฆ์ที่เขาไม่ได้ใช้ในการต่อสู้จนถึงปัจจุบัน ด้วยเคล็ดวิชานี้เขาสามารถเข้าใกล้ศัตรูได้จนร่างกายแนบชิดติดกัน เขาไม่เคยใช้เคล็ดวิชานี้มาก่อนเพราะมันจะทำให้เขาต้องรับความเสี่ยงที่มากยิ่ง อย่างไรก็ตามในที่สุดเขาก็คิดที่จะใช้มัน เมื่อพยัคฆ์จับเหยื่อถูกใช้ร่างกายของเขาถูกดึงเข้าไปใกล้กับชายชรา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ